iPhone ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะซ่อน Face ไอ ดี ไว้ใต้หน้าจอไม่มีรอยบางอีกต่อไป iPhone 14 Pro Max เผยร่างดีไซน์ใหม่กับรอยบากแคปซูลและกล้องเลนส์ใหญ่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ผลทดสอบแบตเตอรี่ iPhone 13 mini ให้อายุการใช้งานนานกว่า iPhone SE รุ่นที่ สาม ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะซ่อน Face ไอ ดี ไว้ใต้หน้าจอไม่มีรอยบางอีกต่อไป รอดอย่าง ซี อี โอ ของ Display Supply Chain Consultant ออกมายืนยันว่า Apple ไม่มีแผนติดตั้ง Touch ไอ ดี ไว้ใต้หน้าจออย่างที่เคยมีข่าวลือก่อนหน้านี้ แต่มีแผนติดตั้ง Face ไอ ดี ไว้ใต้หน้าจอกับ iPhone สิบหก หรือ iPhone ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ทางด้านมิงฉือกัวนักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security ก็ออกมาสนับสนุนรายงานของรอดอย่างด้วยการตอกย้ำว่า iPhone ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะมาพร้อม Face ไอ ดี ใต้หน้าจอ ซึ่งหมายความว่าจะไม่มีรอยบากหรือมองเห็นหลุมบนหน้าจอแสดงผล นักวิเคราะห์หมิงฉือกัวยังกล่าวว่าเทคโนโลยีซ่อน Face ไอ ดี ไว้ใต้หน้าจอ iPhone สิบหก จะมีจุดประสงค์ทางการตลาดมากกว่าการเตรียมเทคโนโลยีให้พร้อม รายงานก่อนหน้านี้อ้างว่า Apple จะเริ่มนำเทคโนโลยี Face ไอ ดี ใต้หน้าจอมาใช้กับ iPhone ในปีหน้า หรือ iPhone สิบห้า ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจถ้าหาก Apple จะนำไปใช้กับ iPhone สิบหก ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ iPhone 14 Pro Max เผยร่างดีไซน์ใหม่กับรอยบากแคปซูลและกล้องเลนส์ใหญ่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เรียกได้ว่ามีข่าวคราวต่างๆ หลุดออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ iPhone รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง อย่าง iPhone 14 Series โดยล่าสุดมีการปล่อยภาพร่างดีไซน์ตัวเครื่องของรุ่น iPhone 14 Pro Max ออกมาให้ได้ชมกันเพิ่มเติม Tipster ในครั้งนี้ได้เผยภาพร่างที่คาดว่าเป็น iPhone 14 Pro Max มาให้ได้ชมกันกับดีไซน์โฉมใหม่ด้วยหน้าจอไร้ขอบที่มีรอยบากรูปแบบใหม่ขนาดเล็กกว่าเดิม ตรงกับข่าวลือในครั้งก่อนๆ รวมถึงกล้องหลังที่นูนจากตัวเครื่องอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกันนี้มีการระบุว่าขนาดรอยบากของ iPhone 14 Pro Max มีขนาดที่ เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตร ขณะที่รุ่นก่อนอย่าง iPhone 13 Pro Max มีขนาด ยี่สิบหกจุดแปดสาม มิลลิเมตร และคาดว่าตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบจุดเจ็ดหนึ่ง คูณ เจ็ดสิบแปดจุดห้าสาม คูณ สิบสองจุดหก มิลลิเมตร ความหนารวมขอบกล้อง ซึ่งมีความหนากว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย และก่อนหน้านี้มิงฉือกัวนักวิเคราะห์ชื่อดังได้ระบุว่า iPhone 14 Pro Max จะมากับกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โดยมีขนาดเลนส์ใหญ่กว่าเดิม ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับโครงสร้าง เจ็ด ชิ้นเลน สำหรับ iPhone 14 Pro Max คาดว่าจะมีหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้ว พร้อมประมวลผลชิปเซ็ตรุ่นใหม่อย่าง Apple เอ สิบหก Pro ระดับ สี่ นาโนเมตร โดยจะเปิดตัวช่วงเดิมในเดือนกันยายนนี้ ที่มา Phone Arena at วี เอ็น Chocotaco และมีอีกหนึ่งรายงาน กล้องหลักของ iPhone 14 Pro จะมีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แหล่งข่าวในจีนอ้างว่า iPhone 14 Pro จะมาพร้อมกล้อง Wide หรือกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ขนาดพิกเซล หนึ่งจุดสองสอง ไมครอน ลดลง ศูนย์จุดหกแปด ไมครอน เมื่อเทียบกับ iPhone 13 Pro หรือ iPhone 13 Pro Max คาดว่ากล้องหลักของ iPhone 14 Pro จะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์รายเดียวกับ iPhone 13 Pro โดยยังคงใช้ระบบโฟกัส Dual Pixel Auto Focus ดี พี เอ เอฟ หรือที่ Apple เรียกว่า Focus Pixel และสามารถบันทึกวิดีโอ เอช ดี อาร์ ด้วยอัตราส่วนภาพ สิบหกต่อเก้า ที่อัตราสูงสุด หกสิบ เฟรมต่อวินาที แหล่งข่าวด้วยกันยังอ้างว่ากล้อง Wide หรือกล้องตัวหลักของ iPhone 14 Pro จะมีขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งทับหนึ่งจุดสาม นิ้ว ใหญ่ขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกล้อง Wide ของ iPhone 13 Pro หรือ iPhone 13 Pro Max ซึ่งส่งผลให้กล้อง Wide ของ iPhone 14 Pro จับแสงได้มากขึ้น ถ้าหากรายงานฉบับนี้มีความถูกต้องแม่นยำ หมายความว่ากล้อง Wide ของ iPhone 14 Pro จะมีขนาดเซ็นเซอร์เท่ากับกล้องหลักของ Google Pixel หก ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล จี เอ็น วัน ของ Samsung ที่มา MacRumors ผลทดสอบแบตเตอรี่ iPhone 13 mini ให้อายุการใช้งานนานกว่า iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม ชมคลิป ถึงแม้ iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม จะได้รับชิปประมวลผล เอ สิบห้า Bionic แบบเดียวกับ iPhone 13 Series ซึ่งมีส่วนช่วยให้ประหยัดพลังงานได้ดีขึ้น อีกทั้งยังมีความจุแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน และมีขนาดหน้าจอที่เล็กกว่า แต่ผลการทดสอบอายุการใช้งานแบตเตอรี่โดย Brandon Butt YouTube กลับพบว่า iPhone 13 mini ให้อายุการใช้งานยาวนานกว่า iPhone เอส อี รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง Brandon Butt นำ iPhone หลายรุ่นมาทดสอบอายุการใช้งานแบตเตอรี่พร้อมกันประกอบด้วย iPhone เอส อี สาม iPhone 13 iPhone 13 mini iPhone 12 iPhone 11 iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone เอส อี สอง โดยทั้งหมดได้รับการทดสอบด้วยวิธีเดียวกันคือเปิดใช้งานอยู่ตลอดเวลา แล้วดูว่า iPhone รุ่นไหนจะให้อายุการใช้งานยาวนานกว่ากัน ผลทดสอบของ Brandon Butt พบว่า iPhone 13 mini ให้อายุการใช้งานยาวนานกว่า iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม ซึ่งอยู่ได้นานประมาณ ห้า ชั่วโมง สิบหก นาทีเท่านั้น ขณะที่ iPhone 12 ให้อายุการใช้งานยาวนานกว่า iPhone 13 ตามผลลัพธ์ต่อไปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ หรือ MacBook Air รุ่นใหม่ใช้ชิป เอ็ม ทู มีรอยบากบนหน้าจอแต่ไม่รองรับ Face ไอ ดี เปิดตัวเดือนกันยายนนี้ Apple ถูกลือว่ากำลังวางแผนเปิดตัว MacBook Air รุ่นใหม่ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดได้เจาะจงว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งปกติแล้วเป็นช่วงเวลาการเปิดตัวของ iPhone รุ่นใหม่ MacBook Air รุ่นใหม่ยังถูกลือว่าจะได้รับการขยายหน้าจอจาก สามจุดสาม นิ้วเป็น สามจุดหก นิ้ว โดยมีการทำรอยบากบนหน้าจอเช่นเดียวกับ MacBook Pro รุ่น สิบสี่ นิ้วและ สิบหก นิ้วในปัจจุบัน แต่ไม่รองรับ Face ไอ ดี อย่างไรก็ตาม มีสัญญาณว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะรองรับในอนาคต สำหรับรอยบากบนหน้าจอ MacBook Air รุ่นใหม่ จะติดตั้งไว้บนแผงหน้าจอสีขาว ซึ่งยังไม่ยืนยันว่าจะมีเฉพาะแผงสีขาวหรือมีสีอื่นๆ ขึ้นอยู่กับสีสันของตัวเครื่อง สำหรับประสิทธิภาพของ MacBook Air รุ่นใหม่จะได้รับการปรับปรุงด้วยชิปประมวลผล เอ็ม ทู ที่มี ซี พี ยู แปด คอร์ และ จี พี ยู เก้า คอร์ หรือ สิบ คอร์ นอกจากนี้ยังมีบางกระแสข่าวที่อ้างว่า MacBook Air รุ่นใหม่จะมีอีกตัวเลือกขนาดหน้าจอ สิบสี่จุดสอง นิ้ว ที่มา ดับเบิลยู ซี ซี เอฟ Tech ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ